บรรยากาศก่อนขึ้นเวทีครับ
โอ้ยเปียกว่าเบิ้ลนี่ไงยี่หมวย
เอาแล้ว
ฮะ
ไม่ได้แล้ว
ได้แล้วบ่ทันแล้ว
ยังได้ยัง
ได้ลูกอีหายกี่หมอย
เจ้ากับเขา
ขอโทษเด้
เอาขลงมาเลยแล้วไงอ่ะอ่ะสวดเลยไปไหนห้อง
อ
จวดจวดจวดสายจวด
ตีเขาลงมาละ
หน้าที่เขาเซ็ต
เขาเดินทางมาไกลเลยมาเดินทางแสดงมาแต่ไกลเดินทางมาจะใส่ครับวันนี้ครับ
อุบลครับ
แฟชั่นไงครั้งนึงเป็นผู้ครั้งนึงมีลาย
ครับพอดียาผมหมด
วันนี้เสร็จแล้ว
อ๋ อไปรับยาเนี่ยมั้ย
ครับ
ไปโรงพยาบาลราคาแดงมากกว่าจ้ะ
นี่ครับพบวันนี้ครับ
ครับเรียวแล้วครับพี่น้องเสร็จเรียบร้อยพร้อมมากครับ ไปครับม้วนน้ำกันครับผม ในโรงเหล้าเมืองพลครับ ไปกันเลยครับ
โอเคครับไปเลยครับไปครับทุกคนครับ ข้างนอกเย็นกว่าข้างในอีกนะครับ เชื่อผม
ข้างในคนหลายแอบว่าคู่กัน
แต่ยิ้มบ่เจ้าคนดีแนมเห็นเพียงตามใจ
มันก็คนเป็นอย่างนั้นแหละพี่
เอ้านางเอกเรามาในชุดสีฟ้านะครับวันนี้ ชุดใหม่เหรอ
ค่ะ
โอเค เจิมชุดใหม่แล้วครับวันนี้
เออสั่นไหม
นั่นละครับ
มันเดือดลง
ศิริศักดิ์ครับมาแล้วครับผม
โอเคแล้วบัดเห็นคิวแล้ว ครับผม
คิวว่างันมันเจิดเลย มึงเปิดสายให้ฟงแล้ว
บรรยากาศก่อนขึ้นทำการแสดงครับวันนี้อยู่โรงเหล่านะครับโรงเหล่าเมืองพลนะครับโรงเหล่าเมือง โรงเหล่าเมืองพลนะครับพี่น้อง
ขอเชิญทุกท่าน พบและสัมผัสกับ ลูกทุ่งหมอลำคำผุนร่วมมิตร ได้ณโอกาสนี้ เชิญครับ
เสียงปริศนาครับนี่คือเสียงปริศนา นี่คือเสียงปริศนาครับ
ผู้มีห้วยคนดังท่านได้เป็นหัวหน้านายคนจะทายไง
เปลี่ยนเป็นหงแล้ว
ท่านได้กินแกงไข่ต้มอย่าลืมก่อยพี่กระป๋องเด้อพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
เปลี่ยนเป็นหงครับ เปลี่ยนเป็นหงครับ เปลี่ยนเป็นหง เปลี่ยนเป็นหงครับ เปลี่ยนเป็นหงสองแปดห้าไม่มี โอเคครับไม่ต้องให้ไม่ต้องให้
ใช่
ก็ก็ก็แจ้งลูกค้า
เอาไปครับเชิญเชิญครับ
ช่วงแรกกับพี่น้องกับเพลงลูกประจำทีมงานพระเอกหนึ่งพลาญชัย
เอาฮัก
หัก เจ้าเด้อผู้สาวของอาย
ไปไปมันมันครับมันมัน
อย่าลืมยิ้มนะอย่าลืมยิ้มนะ
มัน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 
ยิ้มยิ้มงามยิ้มสวย
มัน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 
สวัสดีครับทีมงานบ้านสวัสดีครับทีมงานบ้าน
<laughs>
หัวใจของอายหมายแต่ซอยเชื่อใจสายตาสัญญาว่าไม่ลายใจ ฝากฝันมันคงทั้งใจ ไม่มีใครเท่าอายใจไว้ มัน เชื่อใจให้ เธอนั้นที่อาย เห็นในเจ้าคือผู้สาวคนที่ไอห่วงเห็นในเจ้าน่ะคือผู้สาวคนที่ไอห่วงหมายความแต่เจ้าคำบอกว่าจริงอยู่อีกจอทางทางใจในความหมายจะนางมาเบาทำให้เจ้าหัวใจเอาทุกอย่างงานนางไม่บางก็หายจอยบัดพอ เริ่มหัวใจคือเธอหากเด้อผู้สาวของอายคนเป็นแรงใจส่งรอยยิ้มได้เสมอ ทำจากใจว่าคิดฮอดเด้อก็นางคือเธอใช่แล้วที่อายหมายปองกอดน้องทางสายตาไม่ปล่อยรอยยิ้มหน่อยอ้อยแอบมาลายมาเลือหักเสมออย่างเธอบ่เสือบ่ตัวจับเกลือให้เสือใจอายเด้อ